ป้ายอันนี้ในอนาคตไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นกันอีกหรือเปล่านะครับ อาจจะโดนรื้อทิ้งไปเลยนะครับ มีขบวนรถมาอีกหนึ่งขบวนนะครับเดี๋ยวจะวิ่งผ่านนะครับไม่จอดนะครับ ด่วนพิเศษที่38นะครับกับ ด่วนพิเศษ46นะครับ สุไหงโกลกประดังเบซากรุงเทพนะครับ ไปจอดอีกทีราชบุรีนะครับ